ไปขึ้นเลย
เอามีรูปด้วย
เอาทำรูปไว้ให้ลูก
โอเค
อันนี้ฟิล์มกระจกนี้เอาลงได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับผม
ใช้ได้แล้ว
แสดงว่าทำตั้งแต่วันแรกที่มาใช่ไหม
ใช่ครับรถมาถึงสั่งแต่งเลยโอเคครับขอหนึ่งรูปนะครับ
ที่ เอาหนึ่งรูปหันไปน้องเย็น
อาจารย์ต่ายขอหนึ่งรูปนะคู่น้องหนึ่งรูปนะครับโอเคครับหนึ่งสองครับ
โอ้ได้เซลล์ดีอย่างนี้แหละ
หนึ่งสองโอเคครับน่ารักโอเคครับผมเดี๋ยวปิดประตูนะครับอย่าลืมคาดเข็มขัดนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอาจารย์แยกเป็น5ดอกกับ9ดอกนะครับ
ใครจะยืมพ่อ
ต้องรอน้องไหมครับ
โอ้ยขอใจเย็น
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอน้องก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
9คนหนึ่ง5แล้วคนมือเฉยค่อยโชค
คนนี้นะที่ทีมงานกำลังรออยู่
ปลอดภัยครับ โชคมีลาภ
มาโอเค
9อยู่ทางนี้ใช่ไหม
9ฝั่งนี้9ฝั่งใต้ครับส่วน5จะอยู่ฝั่งโน้น โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปรอที่รถนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปที่รถกัน เดี๋ยวยืนหน้ารถนะครับมา ถ่ายด้วยกัน3คนใครจะถือกุญแจเอ่ย
ลูกสาว
ลูกสาวถือไหว
ลูกสาวถือนั่นแหละ
โอเค
หนูมาถือ พ่อไม่ยากหรอก
ตัวเล็กถือไหน
กลาง
แป๊บหนึ่งนะครับผม ของอาจารย์ยืนจุดนี้นะครับของอาจารย์ยืนจุดนี้
ได้ครับฝากถ่าย
ได้ครับผมเดี๋ยวพี่ต่ายจัดการให้ตัวเล็กเดี๋ยวของหนูยืนตรงนี้ โอเค
เห็นหน้ารถ
นี่ครับผมยืนประมาณจุดตรงนี้ครับเนี่ยโอเค
ขี่ไปได้ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ เมื่อกี้ว่าจะให้นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนมาเดี๋ยวเมื่อกี้
อ๋อ
เดินไปถามเขาเขาบอกว่าเดินไปแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวขอนี้นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับ กดไลค์ให้หน่อยครับ
ได้ได้
แบบนี้ โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง โอเคถือกุญแจมา
เดี๋ยวจะซื้อ memory ให้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายให้เอาตัวนี้ก็ได้ไหม
เอาไปรีบมาถ่ายให้น้องหน่อยเลย ถ่ายไม่เป็นหรอก
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้มา
ไม่ถ่ายเลย
คนเดียวนะเดี๋ยวขอมองกล้องตัวนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสอง
บอกพี่ต่ายว่าเรียนจบเดี๋ยวให้แม่มายืมมีแกนพี่ต่ายไป
ได้ครับ โอเคหนึ่งรูปนะหนึ่งสองครับก็แม่ก็ถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้ไปล้าง พี่น้องถ่ายให้กัน โบเอาโบเอาไปฝั่งหนึ่ง
เอาโบมาข้างนอก
นั่นแหละโบฝั่งนั้นแหละ ถ้าเป็นตัวนี้พับมือครับรวยๆเฮงๆครับผมอันนี้จะเป็นกุญแจนะครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ไว้ที่ตัวรถเลย นี่ลืมแกะ ใหม่จริงๆ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ฝั่งนู้น
โอ้ย จะปู่ตาปู่ตาย่าปู่พุ่มดูแล
โอเค
ขับรถ โชคมีลาภ ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์วางด้านหน้าเลยครับวางตรงนั้นแหละครับผมแล้วก็ที่เป็นพวงนะครับของอาจารย์ก็เอาแขวน
มันหมาน
อันนี้รูปถ่าย ได้เลย
ได้เลย
หล่อมาก
คุณครับรอมา
แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำการใช้รถให้เบื้องต้นแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ
ไม่สตาร์ทใส่ไม่ได้ใช่ไหม ทำเล่นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือถ้าสมมุติว่าของอาจารย์เคยขับเกียร์ออโต้ไหมครับ
ต้องสตาร์ท ครับครับครับ
เกียร์ออโต้เคยขับเนาะแต่ว่าของ
ครับ
Isuzu ใช่ไหมครับขอโทษนะครับถ้า PRND ก็คือมาตัวนี้มันจะเป็นออโต้เนาะแต่ถ้าปัดมาฝั่งขวามันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ ตัวเติมเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเติมที่เป็นดีเซลเติมได้หมดเลยตั้งแต่ B0 ถึง B20 นะครับเติมได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ รุ่นนี้นะครับถ้าปรับกระจกไฟฟ้าของอาจารย์เคยใช้ไหมครับ
ใช่
เคยใช้เนาะแต่ว่าตัวนี้เวลาจะปรับ ขวา นะครับก็คือเลือกขวาเลือกซ้ายให้หมุนก่อน
หมุนก่อน
นะครับ
ไปปรับ
เนาะแล้วก็ตัวนี้เหลือตัว ลองเชื่อมบลูทูธดูไหมครับ
พิลิปเชื่อมบวกไปเชื่อม
จะเชื่อมไว้เลยไหมครับ
ตั้งนาฬิกาอะไรเรียบร้อยแล้วหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับผม เหลือแค่เชื่อมบลูทูธแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ
ไหนดูซิเสียต้นเขาบอกให้ดู <laughs> ต้นพี่ไม้เหรอ
นี่ จะเป็นตรงนี้ครับ ครับ
อ่ะแม่เหล็กครบ
ครบครับยางอะไรอยู่ตรงนี้ครับผม
โอเค โอเคครับ
ครับ
อย่างเรียบร้อย
นั่นแหละ
แอกันผีได้ไหมเนี่ย
กันบีครับ
หล่อจริงๆ
หัวล้านมาเลย
<laughs> เข้ากันกับผมนี่แหละ รอ
ครับผม
ไอ้ขอดูเครื่องหน่อย เป็นยังไงไม่เคยดูเครื่อง แล้วปัดอ๋อของไมตี้มันยกอย่างนี้มารุ่นก่อน
อันนี้ก็ครบแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็คือ6 เดือน10,000 โลเอารถเข้าเช็คแค่นั้นเอง
โอเคอ่ะลงลิฟต์
เวลาเอาฝากระโปรงลงนะครับไม่ต้องกดนะ
ปล่อยตึ้งเลย
วางได้เลยครับ
แน่นรุ่นใหม่มันแน่น
โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม
เออมันก็กดเลย นั่น คุณตายจะโทรแจ้งใช่ไหมครับ
ถ้าป้ายจริงมาเดี๋ยวต่ายโทรแจ้งครับ
เออเปลี่ยนแล้วแต่มันจะไม่แดงอะไรถ้าได้รถใหม่ตลอด
ครับ
เดี๋ยวรบกวนสอนเรื่องรีโมทฝาท้ายหน่อย
รีโมทฝาท้ายของอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลย
กุญแจตายให้สองดอกใช่ไหมครับ
สองดอกกุญแจจะมีสองดอกครับ ก็ปกติถ้าเราล็อกเนี่ย
ล็อกรถฝาท้ายล็อกด้วย
ก็คือล็อกเลย
ถ้าเปิดรถฝาท้ายถึงจะเปิด
นะครับเนี่ย แค่นั้นเอง ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไร
ครับ
ตายให้สองดอก
สองดอกครับผม
เรียบร้อย
ครับ
ตัวไหนนะที่บอกให้เก็บไว้ดีๆหรือรุ่นแพงๆอ๋อที่แพง
ถ้าตัวนั้นมันจะเป็นตัวที่มีตัวสัญญาณการขโมยครับ
ๆ
ถ้าตัวนี้ไม่ต้อง
โอเคเรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยครับอาจารย์ขอบคุณครับผม
อ่ะขอบคุณครับ
ครับผม ตัวเล็กนั่งหน้านั่งหลัง นั่งคันไหน อีกคันหนึ่งกลับแล้วใช่ไหมครับ ครับผม
ไม่ต้องพี่จะเข้าไปยิมเลย ไปเอาห่อเลย
อ๋อขับคันนั้นน่ะเหรอมา
ใช่ครับ
โอ้โห รถของใครครับคันนั้นอะ ของตัวเล็กหรือว่าของใครมอไซค์ อ๋อโอ้โหเท่าไหร่ครับอาจารย์คันนั้นอะ
190,000
โอ้โหคิดว่ามอไซค์คิดว่ามอไซค์ธรรมดา
โอ้ไปก็ไหลแล้ว
ไปขึ้นเลย
เอาทำรูปไว้ให้ลูก
โอเค
อันนี้ฟิล์มกระจกนี้เอาลงได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับผม
ใช้ได้แล้ว
แสดงว่าทำตั้งแต่วันแรกที่มาใช่ไหม
ใช่ครับรถมาถึงสั่งแต่งเลยโอเคครับขอหนึ่งรูปนะครับ
ที่ เอาหนึ่งรูปหันไปน้องเบน
อาจารย์ได้ขอหนึ่งรูปนะคู่น้องหนึ่งรูปนะครับโอเคครับหนึ่งสองครับ
โอ้ได้เซลล์ดีอย่างนี้แหละ
หนึ่งสองโอเคครับน่ารักโอเคครับผมเดี๋ยวปิดประตูนะครับอย่าลืมคาดเข็มขัดนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ฟอร์ซ่าด้วย โอ้ยตัวนี้350เหรอครับ
ใช่ครับตัวล่าสุด
โอ้ แสนเท่าไร195,000
มันราคามันขึ้นรถมันรอนานแล้วราคามันขึ้น
ตัวนี้รอกี่
ปกติมัน810,000ตอนแรกนะที่มา
ครับอันนี้รอกี่เดือนครับ
ของผมรอ3 เดือนเอาจองสีเทาไว้เทาดัมโบไว้เทา
โอ้
X0 แต่พอดีรอนานเกินก็เลยเอาเลยสีดำ
สีดำโอเคครับผมสวยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไปก่อน
อยากรอรถ
โอ้
บางคนรอสีเทายังไม่ได้เลยก็เลยตัดสินใจเออสีดำกดเอาเลยก็ได้สีดำ รอดู
จะแต่งเพิ่มไหมครับนี่หรือว่าพอแค่นี้ก่อน
รอนาน ก็ ว่าจะลงแค่โช้คท่อครับ ว่าโช้คหลังไม่ค่อยดีมันแข็ง
เอ้าเหรอ
ครับต้องเปลี่ยนใหม่
ถ้าโช้คมันถ้าเราเปลี่ยนมันเท่าไหร่ครับ
ถ้าเอาดีหน่อยก็ประมาณ10,000-20,000
ฮะโช้คนี่นะ
ของโอลิน
คู่หรือว่า
คู่หนึ่งครับ ใช่โอลินแต่ว่าผมน่าจะใส่แค่พวกปกติธรรมดาพวกแก๊สซี่พวกอะไรก็พอแล้ว
โอ้ พอๆกับรถยนต์เลยเนาะชุดแต่งเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตัวท่อล่ะครับ
ก็มีตั้งแต่หลักตั้งแต่4,000ไปจนถึง20,000
โอ้
แต่น่าจะถูก
สวยสวย ครับรุ่นนี้อยากได้เหมือนกัน
ขับสบายครับพี่ต่ายเพราะว่าผมขับบิ๊กไบค์มาก็ หนักเหมือนกัน ในจะค่ายางคู่หนึ่งก็10,000 กว่าบาทบิ๊กไบค์
ของหมายถึงของบิ๊กไบค์
ใช่
ถ้าตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 พันก็ได้
โอ้
3-4-5 พันก็ได้
ถ้าสามสี่บาทนี่มันยางรถยนต์เลยนะ โอ้ลืม พี่พาขอบคุณครับผม เดี๋ยวพี่ต่ายฝากให้คุณพ่อด้วยนะครับ สมุดรับประกัน มัวแต่คุยโอ้
ต้องผมทุกอย่างอันนี้อยู่ยิม ยุงเยอะพกไปที่ยุงไปด้วย
โอเคครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม นะครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยว มีตังสักคัน
ได้อยู่แล้วแต่ว่าต้องจองไว้ก่อน
โอ้3 เดือนพอกับรถยนต์เลย รถยนต์ตอนนี้ยังไม่ต้องรอเลย
บางคนรออดใจรอเอาจากได้สีที่อยากได้จริงๆอ่ะครึ่งปียังไม่ได้ก็มี
อันนี้ออกที่บ้านเราหรือว่าที่ไหนครับ
ออกที่บ้านเรา
โอ้
ถ้ารีบก็ต้องไปที่อื่นแล้วอันที่อื่นเขาบวกเพิ่มประมาณ10,000 กว่าบาท 15,000แล้วแต่ที่ใช่เซลล์เขาบวกเพิ่ม
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับครับ
โอ้โหสวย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  ก็ หลังจากปล่อยรถลูกค้าเสร็จนะครับก็จะไปบูธโรบินสันนั่นเองนะครับ ดูคลิปปล่อยรถเมื่อกี้เสร็จรู้แหละนะครับทุกท่านคิดเป็น ในแนวเดียวกันนะครับถูกต้องแล้วนะครับน้องน่ารักมากจริงๆ